สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนี่นะคะตัวนี้ค่ะเดี๋ยวข้าพเจ้านะคะจะมาลองทานตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะเพื่อนๆทายสิคะว่าคืออะไรเอ่ย ตัวนี้นะคะคือมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนี่นะคะชื่อ 乙女の涙แปลว่าน้ำตาของหญิงสาวนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เอ่อค่อนข้างแพงเหมือนกันนะคะเออแพ็คหนึ่งเนี่ยก็ประมาณเอ่อประมาณเกือบสามร้อยกว่าเยนนะคะ จากจากสี่เอ่อจากสี่ร้อยกว่าเยนเนี่ยลดเหลือประมาณสามร้อยกว่าเยนนะนะคะเนี่ยค่ะมีแพ็คประมาณเท่านี้ค่ะ เนี่ยค่ะจากในแพ็คนะคะแล้วก็เอ่อจากในถุงซิปเนี่ยค่ะแล้วก็ ลองแกะออกมานะคะประมาณออกมาสักประมาณครึ่งหนึ่งค่ะเดี๋ยวเรามา ครึ่งหนึ่งนะคะเนี่ยแพ็คแค่นี้ค่ะแพ็คเข้าฝ่ามือน้อยๆ ฝ่ามือเล็กๆค่ะนี่ค่ะตอนนี้ข้าพเจ้าก็คงจะอาจจะมานั่งทานเล่นนะคะเพราะว่าวันนี้ไปหา ด้วยความที่ติดใจไปหาซื้อเอ เอ่อ เอ่อ tomato berry นะคะที่ตลาดไม่เจอนะคะก็เลยเดี๋ยวเอาตัวนี้ลองมาทานเล่นดู นะคะ 乙女の涙นะคะเพราะมันเขาเป็นเหมือนกับเป็นรูปหยดนะเขาคิดว่าจินตนาการว่าเป็นเหมือนกับรูปหยดน้ำตาของหญิงสาวอะค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้นั่งทานนี่นั่งทานเล่นไปแล้วค่ะเพราะว่า ตอนนี้เป็นช่วงหน้า อิจิโกะนะคะหน้าสตรอเบอรี่เริ่มถูกลงแล้วอะค่ะ นะคะก็นั่งทานไปเล่นๆนะคะกินพวกเบอร์รี่นะคะ นะคะเพราะถ้าเกิดใช้สายตาพวกเยอะๆพวกคอมเนี่ยนะคะ ก็ก็ทานพวกเบอร์รี่กินไปนะคะ นะคะหลังอาหารไปค่ะอ่ะว่าแล้วก็มาชิม Kung Chan 食べたことがありますかこれ
うんです。
あはいたうんいきましょうか。これどこですか？宮城県かな。
うん。
うんนี่ค่ะรูปทรงก็จะเป็น
高知県ですね。
โคจิเคน
し、四国の、
อืม
えー南の方ですね。
南
四国の南。
四国。
うん、四国。
あ、そう。あの、えー、熊本下ですか？
うん。それは九州です。
四国。四国。
九州の横。
あ、ก็โยโกะเนี่ยไอ้
広島の下ですね。
อ่าはいอ๋อ Kung Chan บอกอันนี้มาจากจังหวัดชิโกกุนะคะ นะคะนี่ค่ะนี่ดูรูปทรงเขาสิตัวนี้สวยดีรูปทรงตัวนี้ มีปลายงอนๆนี่ด้วยどうですか味
うん。
味はどうですかうん
まあまあまあですね。
あ、まあまあเนาะあ、そ
<laughs> なんか、トマトっていう、まあトマト、うんトマト、うん、トマトですね。
う。うんうんโอ้รสชาติあのあのトマトเบอร์รี่もっと美味しいอืมอืมรสชาติแบบ
うん。
เขาไม่ ที่ชิมนะคะ ยังไม่เข้มข้น เท่าอืมเท่าเอ่อ tomato berry ไม่ได้อืมของเมียเมียเกเค็งもっと美味しいเนี่ย เนี่ย อืม
うん。
ได้ลองชิมแล้วค่ะก็คือ ทานได้นะคะ แต่ว่าถ้าเทียบแล้วกับเอ่อ tomato berry นะคะ tomato berry จะอร่อยกว่าค่ะ อืมของเมียเค็งจะอร่อยกว่าค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็นั่งกินเป็น อืม ได้ลอง อืม รสชาติไม่ค่อยเข้มข้นค่ะ อืม อืม แต่รูปทรงแปลกดีอะค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนั่งเหมือนกับนั่งกิน เออ นั่งทานเล่นไป อืมทานได้เนี่ย ในดันทะไกเนี่ยนะ ซื้อมาอืม
うん。
ค่ะ ก็ มานะคะ มาลองทานตัวนี้ค่ะ ได้รู้แล้ว อืม ว่า รสชาติเป็นอย่างไรนะคะ แต่โดยส่วนตัวก็คง เออคงกินไปซื้อไอตัวที่ชอบดีกว่าไอตัว tomato berry แต่ตัวนี้สวยค่ะ รูปทรงเขาก็โอเคนะคะ รูปทรงแปลกดีค่ะ ซื้อมาแค่ลองทานดูเล่นนะนะคะ อืม ค่ะ พอทานได้ค่ะ แต่ว่าถ้าราคากับราคานี้นะคะ แนะนำกิน อืมโดยส่วนตัวข้าพเจ้านะคะ ทานโทมา tomato berry ดีกว่า อืม ตัวนี้ธรรมดา นะคะ ค่ะ กินขนมกันนะคะไม่ใช่ขนม กินผลไม้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ